พาท่านผู้ชมมาดูสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ภาพรวมทั้งหมดนะครับ ท่านผู้ชม นี่เลยครับ ท่านผู้ชมครับ หลายคนบางคนก็ยังติดใจ ถนนอยู่นะครับ ว่าถนนช่องกลาง เลนกลางนี่เอาไว้ทำไมก็จะเอาไว้ไป เข้าสะพานนะครับ เข้าสะพานเข้าด่าน หนองคาย ถ้ามาเข้าบึงกาฬก็มาเข้าเลนกลางนี้นะครับ ก็เลยสะพานไปหน่อยประมาณสัก ร้อยเมตรก็จะมี ทางเข้าไปด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวโน่นนะครับไม่ต้องไป อ้อมเข้าทาง ไหนทางโนนสมบูรณ์นะครับเข้าตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะมาจากนี่เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมดูมาจากนี้ครับท่านผู้ชมมาจากหนองคาย มาเข้าตรงนี้นะที่ไอ้ อะไรไม่รู้กั้นอยู่ตรงนี้นะครับถ้าถ้าเขาเปิดใช้เขาก็จะต้องเอาต้องเอาออกนะครับ เลนข้างบนก็จะไปหนองคายบึงกาฬนะครับ <coughs> ตรงกลางนี้ก็จะเข้าด่านนะครับ จะเข้าด่านอย่างเดียวแต่ถ้าไม่อยากจะเข้าด่านจะ ออกไป บึงกาฬก็ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เลนกลางนี้นะ ข้างบนก็จะไปหนองคายข้างบนก็จะไปบึงกาฬนะครับท่านผู้ชมนู้นเลย เลนกลางนี้เข้า เลยสะพานไปหน่อยก็จะเข้าด่านนะครับ เลยสะพานไปก็น่าจะประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับจะมีทางเข้าด่าน ฝั่งทางด้านที่ตะวันออกนะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายมือทางขวามือนี่ก็จะ เป็นทางออกจากด่านนะครับกำลังก่อสร้างกันอยู่เดี๋ยวช่วงหลังๆใกล้ๆจะจบแล้วบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมาดู ถนนบายพาสฝั่งขาออกฝั่งบ้าน ดอนยมนะครับว่าไปถึงไหนยังไงนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินหน้าไปดูช่วงทาง กลับรถตรงนี้ครับท่านผู้ชมถ้าออกจากด่านนะ ออกจากด่านสะพานมิตรภาพไทยลาว จะเข้าบึงกาฬก็รถเล็กนะครับก็มาเข้าตรงนี้ได้เลยเลี้ยวตรงนี้ได้เลยกลับเข้าบึงกาฬไม่ต้องยาวไปถึงดอนยมนะครับแต่ถ้าเป็นรถใหญ่รถสิบล้อสิบอะไรก็คงเลี้ยวไม่ได้นะครับจะเป็นรถเล็กนะครับเลี้ยวได้นะครับ ถ้ารถใหญ่ก็ไปเลี้ยวโน่นดอนยมเลยนะครับ รถปูนก็เห็นเขาเลี้ยวได้อยู่นะก็ก็ได้นะครับ <coughs> ก็ไม่ยาวถ้ารถไม่ยาวก็เลี้ยว กลับได้แต่ถ้าเป็นรถยาวไม่ได้เลยนะครับตรงนี้นะ ใต้สะพานตรงนี้เลยนะครับ รถเล็กแบบนี้โอเคครับคือกำลังกำลัง ได้นะครับถ้าลงมาจากด่านมาตรงนี้ ก็ มาเลี้ยวตรงนี้เลยนะครับถ้าท่านไปเที่ยวด่านแล้ว อยากจะมา เข้าบึงกาฬก็มามาตรงนี้ครับ ภาพรวมนู้นเลยครับท่านผู้ชมมาจากดอนยม เข้าบึงกาฬ เข้าบึงกาฬตรงนี้ตรงนี้ครับท่านผู้ชม นี่เลยใต้สะพานจะเข้าบึงกาฬก็ได้นะครับ เลนกลางนี้นะ แต่จริงๆแล้วเขาอยากจะให้เข้าเข้าด่านมากกว่านะเขาจะมันจะมีไฟแดงอยู่เลยไปประมาณสัก สองร้อยเมตรก็จะมีไฟแดงให้ รถหยุดรถเดินได้นะครับ โน่นถ้าใครอยากจะ เที่ยว สะพานถ้าสะพานเสร็จเรียบร้อยก็มาอย่างนี้อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมมาขึ้นข้างบนต้องไปเข้าที่ด่านนะถ้าอยากจะเที่ยวสะพานมาดูความงามของสะพานต้อง ไปขึ้นที่ด่านเลยต้อง นะครับตรงนี้ไม่มีทางขึ้นอ่ะนะ ไปโน่นไปโน่นเลยลงน้ำโขงโน่นเลยครับ ลงน้ำโขงโน่นเลย ถ้ามองอย่างนี้มันก็เหมือนกับเสร็จแล้วนะสะพาน นะครับ แต่ฝั่งฝั่งลาว บางคนก็บอกว่าชนกันแล้วนะสะพานฝั่งลาวนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวบ่าวเมืองกาญจะ ซูมให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า ฝั่งลาวมันชนกันแน่หรือว่า เป็นเพียงคำพูดนะครับเราก็มองอยู่ไกลๆนะครับ ว่า เห็นเขาบอกว่าชนกันแล้วนะสะพาน บน พื้นดินกับในน้ำนะครับมันจะใช่ไหมแต่ฝั่งไทยเหลืออีกวักหนึ่งนะครับตรงนี้เลย นะครับก็จะชนกันน่าจะอาทิตย์หน้านี่เลยครับ เดี๋ยว บ่าวเมืองกาญซูมให้ท่านผู้ชมได้ดูนี่จะเป็นสะพาน บนพื้นดินฝั่งลาวแล้วก็ในน้ำนะครับเห็นเขาบอกว่าชนกันแล้วนะอันนี้นะ หรือ หรือชนกันหรือยังอ่ะนะครับ ถ้าใครรู้ใครเห็นอยู่ฝั่งลาวก็คอมเมนต์มาให้ดูให้รู้หน่อยนะครับว่าชนกันหรือยังนะครับบนพื้นดินกับในน้ำของฝั่งประเทศลาวนะ นี่เลยครับ ยังงงอยู่มันไกลก็มองไม่เห็นนะครับว่าดูแล้วเหมือนกับชนกันแล้วนะหรือยังไงนะครับ เห็นเขาเอา เอานั่งร้านนั่งอะไรมาวางข้างล่างแล้วนะตรง สะพานที่มันชนกันกับบนพื้นดินฝั่งกับในน้ำนะครับ ฝั่งประเทศลาวนะครับ มันไกลก็ซูมมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน แต่บ่าวเหมือนกันก็ไม่แน่ใจว่ามันชนกันหรือยังนะครับถ้า ใครอยู่ฝั่งโน้นก็คอมเมนต์มาให้รู้หน่อยว่าชนกันแล้วหรือชนกันหรือยังนะครับ มันไกลก็ซูมมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเฉยๆนะครับเราก็ อยู่ไกล แต่ก็อยากจะรู้อยากจะเห็นแต่ฝั่งไทยเลยอยู่วักเดียวครับก็ชนกัน ถ้าอยากจะเดินเล่น ก็น่าสนใจนะครับถ้าสะพานเสร็จเปิดใช้เมื่อไหร่ก็คงจะ คนก็คงจะเต็มนะครับนะเดินเล่น ชมสะพาน ชมความงามบนสะพานนะครับท่านผู้ชม นี่เลยนี่เลยนะครับเขากำลังทำรั้วสะพานกันอยู่นะครับท่านผู้ชม กำลังทำรั้วสะพานกันอยู่ ไกลนะครับ ถ่ายอยู่ไกลๆนู่นเลย ชมสะพานกัน ตรงนี้จะเป็นทางออก ถนนบายพาสทางออก จากด่านนะครับที่มองเห็นนี่นะ นี่เลยครับกำลังเทปูนเทอะไรอยู่นะครับแต่ทางด้านฝั่งทิศตะวันออกโอเคแล้วครับไปได้แล้วนะครับแต่ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกก็ติดอันโน้นติดอันนี้เห็นว่าติดดินเจ้าของที่เขาไม่ยอมให้สร้างอ้าวไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันนะครับบางบางส่วนบาง บางที่นะ เราก็ติดตามอยู่ว่าเมื่อไหร่จะสร้างเสร็จทันทีฝั่ง ทางด้านทิศตะวันตกฝั่งขาออกนี่มีปัญหานะครับ แต่เขาก็วางเสาไฟเสาอะไรกันที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงกลางนะ ตรงกลางถนนนะครับ ก็เทเป็นบางส่วนนะครับบางส่วนก็ยังไม่ได้เทเพราะว่า ยังติดที่ดินกับเจ้าของที่ เขาอยู่นั่นนะครับท่านผู้ชมครับ